สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผมเอาพี่น้องครับผมมาพบกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับผมกับช่องบ่าวพัดคนเดิมนะครับผมน้องพี่น้องครับผมเอามาพอกันอีกแล้วสำหรับในคลิปนี้ผมก็มีแนวทาง ข้อมูล หวยรัฐบาลไทยนะครับผมเนาะเอามาให้พี่น้องเข้าไปไว้พิจารณากันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับผมเนาะสำหรับแนวทางในคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางของเต่าเผือกครับผมเนาะมีพี่น้องหลายท่านถามหากันเข้ามาหลายคนครับผมเนาะเพราะว่าผมยังไม่ได้เห็นคลิปลงให้จะคลิปนะครับผมเนาะกับแนวทางของเต่าเผือกครับผมพี่น้องหลายท่านที่เคยติดตามแนวทางชุดนี้ก็รอติดตามกันอยู่นะครับผมเนาะเอานี่ก่อนที่จะไปรับชมของงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดให้พี่น้องมาเบิ่งสถิติย้อนหลังกันก่อนนะครับผมเนาะผู้ใดยังบ่ท่านเคยเห็นก็เข้ามาติดตามเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาติดตามเข้ามากด subscribe เข้ามากดติดตามกันไว้นะครับผมทาง Facebook YouTube ก็ได้พี่น้องครับผมเนาะเอาช่องบ่าวพัดคนเดิมนะครับผมเนาะบ่าวพัดพารวยก็มีครับผมเนาะนี่ครับผมงวดที่ผ่านมาเด้อพี่น้องเด้อสิบหกกรกฎาคมเอ้ยสิบหกมิถุนายนที่ผ่านมาเห็นบ่ครับผมเขาตัวเด่นพี่น้องครับผมงวดที่ผ่านมาเขาตัวตัวเด่นเนาะพี่น้องเนาะตัวเดียวศูนย์พี่น้องครับผมเนาะนี่จับคู่ให้บ่ฮอดสี่ครับผมเนาะเสียดายครับผมเนาะแต่ว่าตัวเด่นนี่แม่นมากครับผมเนาะ ผมว่าสถิติของเต่าเผือกพารวยนี่เขาดีอยู่เด้อพี่น้องเด้อเออ แต่ก่อนเนี่ยก็แตกตรงๆสามตัวสองตัวตก สองงวดสามงวดติดอยู่เด้อพี่น้องครับผมเนาะแต่ว่างวดนี้ เขาตัวตัวเด่นนะครับผมเนาะเอาตามนี้นะครับผมเนาะมาเบิ่งกันสำหรับในงวดนี้เด้อพี่น้องเด้อมาแล้วนะครับผมเนาะเอาหนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเต่าเผือกพารวยพี่น้องครับผมนั่นเห็นบ่เอามาอีกแล้วพี่น้องครับผมเนาะเด่นมากครับผม เด่นตัวเดียวคือเก่าตรงๆแม่นๆเน้นๆแข็งๆครับผมเก้าตัวเดียวแข็งๆพี่น้องเอ้ยนะครับผมเก้านี่สวยมาแห้งได้หลายสำนักขนาดเนาะพี่น้องเนาะนี่เห็นบ่ถ้าเข้าทำมาเก้าได้พี่น้องเด้องวดนี้ทำมาเก้านี่ทุกสำนัก นะครับผมเนาะทุกสำนักที่ผมมาลงให้ถือว่าผ่านนะครับผมถ้าบ่มีเก้าคือว่า สลบเบิดละเนาะพี่น้องเนาะผมมาสังเกตเบิ่งเห็นบ่พี่น้องสังเกตเบิ่งเห็นคือผมบ่ครับผมเนาะเก่านี่มาแห้งเด้อพี่น้องเนาะหลายสำนักก็มานะครับผมเนาะเอานี่ครับผมเต่าเผือกพารวยหนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องครับผมเก้าเม็ดเดียวแก่นๆครับผมจับคู่ให้สี่หางเหมือนเดิมครับผมเนาะเก้าสี่ เก้าแปด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งพี่น้องครับผมเนาะเอาเก้าห้า เก้าแปด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งพี่น้องมักบ่เก้าครับผมมักเก้าเก้าตัวใดครับผมถ้ามีในนี้ก็ไปจัดเอาพี่น้องเด้อเอาลองรีบฟ้าไปครับผมผมว่าตัวนี้นี่ คงจะเต็มแล้วล่ะนะครับผมเนาะกับเต่าเผือกพารวยพี่น้องครับผมผู้ใดรอติดตามแนวทางชุดนี้กับเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเอาแคปหน้าจอ ครับครับผมแคปหน้าจอเลิก ฟ้าไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อพี่น้องเด้อมากก็ได้ครับผมเนาะเอาตามนี้พี่น้องครับผมเนาะผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับผมเนาะผิดถูกบ่ว่ากันนะพี่น้องเนาะเออ ทุกการลงทุนก็มีความเสี่ยงนะพี่น้องนะทุกตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางทุกตัวเลขมีเขาไม่รุดพี่น้องครับผมเนาะผู้ใดบ่ รู้จัก หรอกครับผมเนาะตามดวงคือกันทุกผู้ทุกคนพี่น้องครับผมเนาะเอาฝากไว้สำหรับพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อสำหรับในคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผมเบิ่งคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ผมนำนะครับผมเนาะกดหัวใจให้นำด้วยพี่น้องเด้อผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับผมเนาะบางครั้ง การเว้าการจาผมอาจจะบ่คล่องอาจจะบ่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 ม่วนสิเนาะพี่น้องเนาะเออก็แบบบ้านๆแบบนี้พี่น้องครับผมเนาะเสียงก็อาจจะก้องๆเนี่ย นะครับผมเนาะก็เพราะว่าถ่ายทำอยู่ในที่ทำงานพี่น้องครับผมเนาะห้องนอนห้องทำงานผู้เดียวนี่แหละพี่น้องครับผมเนาะเอาฝากไว้สำหรับพี่น้องครับผมไว้เจอกันคลิปต่อไปได้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับผม